สวัสดีวัยรุ่นแต่ทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับพี่พรีเสดิร์ด
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่าง
เอ้ยไม่ใช่เรามาอยู่กับพี่คินิสตัวละครธาตุไม้หน้าตาคล้ายเซียวแต่ว่ามีผ้าโพกหัวเข้ามาพร้อมกับมังกรคู่ใจและใช่ครับผมก็มาพร้อมกับร้านเติมเกมคุณภาพและร้านดองโรคู่ใจเหมือนกันขายกันแบบนี้เลย Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกมชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย 100% อย่าลืมไปเติมเกมกับ Over Top Up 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 สำหรับใครที่สนใจ ID ดองโร เราขอแนะนำตูมตามช็อปร้านขาย ID ดองโรที่คุณกำเงินมาแค่ 10 บาท ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับ ID ที่มี 15,000 ถึง 60,000 เพชร ระบบเติมเงินง่ายๆ ผ่านธนาคารและ True Wallet เติมเสร็จอย่าลืมบอกว่ามาจาก ARMDUN เพื่อให้ยูล่าได้มีข้าวกินอีกต่างหาก อย่ามัวรอช้าเดี๋ยว ID หมด แล้วมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผม พี่พีเสดิร์ดเฮ้ยพี่คินิสนะครับเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุไม้มีโบนัสเติบโตเป็นความแรงคีมีท่าตีปกติที่ไม่ได้ใช้อีกแล้วฮะข้ามๆไปสกิลธาตุเมื่อกดจะเป็นการปาเชือกไปทางด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าไม่มีมอนอยู่จะเป็นการโหนแทนสามารถใช้เดินโลกได้และถ้าเกิดว่าคุณใช้เดินโลก cooldown จะน้อยลงด้วยครับโหนมันทาซานกันเลยทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณปาไปโดนมอนมันจะเป็นการเกี่ยวมอนเอาไว้ครับแล้วหลังจากนั้นพี่แกก็จะโหนหมุนรอบๆตัวมอนครับทำการปาลูกมะนาวใส่มอนเป็นวงกลมสร้าง damage ธาตุไม้และในระหว่างที่หมุนโจมตีจะมี stack ขึ้นข้างๆครับถ้า stack นี้เต็มเมื่อไหร่สามารถกดสกิลธาตุได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อยิงบอลเกงกิเป็น damage ก้อนใหญ่แรงโคตรๆใส่มอนหนึ่งทีบอกเลยว่าแรงจริงๆครับตัวคูณแม่ง 1,000% ไอ้บ้าและไม่ได้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับในระหว่างโหนตีมอนอยู่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บ stack เร็วก็จะมีโอกาสใช้ได้ถึง 2-3 ครั้งกันเลยทีเดียวบอกเลยว่ามอนที่โดนเนี่ยน่าจะตะโกนร้องขอชีวิตกันเลยครับแบบนี้สกิล ulti กดปุ๊บพี่วีเสดิร์ดเฮ้ยพี่คินิดอีกแล้วจะหยิบเอาออมิทริกขึ้นมานะครับแปลงร่างเป็นฮิวมังกาซอพร้อมพูดวลีเด็ดที่ว่าอยากเป็นคนที่ฮิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมังกาซอทุยบอกตรงๆว่าท่าโคตรได้ครับ ulti จริงๆแล้วกดปุ๊บจะเป็นการเรียกมังกร8บิตตัวใหญ่ออกมาช่วยเราตีนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่โดยการโจมตีของเจ้ามังกร8บิตตัวใหญ่นี้ก็จะคล้ายๆกับพวกซีฟู้ดของเทพน้ำโดยเจ้าตัวมังกรเนี่ยมันจะทำ damage AOE ได้ด้วยครับแล้วก็ยังอยู่กับเราแทบตลอดเวลาดูจากทรงแล้วถ้าเกิดว่าเล่นพี่คินิสนี่ก็คือไม่เหงาแน่นอนครับรับรองได้ทั้งโหนได้ทั้งเพื่อนคู่ใจที่เป็นมังกรนะครับงานนี้มันชัวร์แต่บอกก่อนเลยว่าฟื้นฟูพลังงานต้องทำแน่นอนเพราะว่าพี่แกเล่นใช้ ulti ถึง70หน่วยกันเลยทีเดียวต่อไปมาต่อกันที่สกิลติดตัวครับสกิลติดตัวที่ 1 จะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับเมืองเน็ตแลนด์โดยเราก็จะไปรอรุ้นพร้อมกันแต่ที่แน่ๆพี่พีเสเดิร์ดหรือว่าพี่คินิสของเราเนี่ยน่าจะมีสกิลที่เอาไว้หาของใน minimap ของเน็ตแลนด์อย่างแน่นอนสกิลติดตัวที่ 2 เมื่อพี่คินิสใช้สกิลธาตุแล้วได้โหนโจมตีมอน มอนตัวนั้นจะติดใจพี่คินิสเฮ้ยไม่ใช่นะครับมอนตัวนั้นจะโดนติด debuff และถ้าเกิดว่ามอนตัวที่ติด debuff ของพี่คินิสเนี่ยติดปฏิกิริยาเผาไหม้หรือว่าโดน Burgeon นะครับจะทำให้พี่คินิสได้รับ stack ข้างตัวฟรีทำให้เก็บ stack ยิงบอลเกงกิได้เร็วขึ้นครับบอกเลยว่า passive ขายทีมเผาไหม้กับทีม Burgeon จัดๆน้องเอมิลี่ได้ยิ้มเลยพี่คินิสเข้ามาทรงนี้สกิลตัวที่ 3 เป็นสกิลที่เอาไว้เล่นกับตัวเน็ตแลนด์ครับโดยถ้าเกิดว่าในทีมมีคนที่เข้าสู่สถานะ Night Soul Burst ได้นะครับพี่คินิสของเราจะปาบอลเกงกิแรงขึ้นครับผม บอกเลยแค่ตัวคูณธรรมดาไม่มี passive A4 มันก็แรงอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าได้ passive A4 ด้วยมอนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ เห็นทุกสกิลกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาดูว่าพี่แกเล่นยังไง แล้วตัวพี่แกทำอะไรได้บ้างกันครับ พี่พีเสดิร์ดหรือว่าพี่คินิสเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นมอนเดี่ยว แต่ก็มี damage AOE ที่ไม่แย่ครับ โดยมอนเดี่ยวพี่แกจะใช้สกิลธาตุนะครับซัดมะนาวใส่และจบด้วยปาบองกังกิ ถ้าเกิดว่า stack เต็ม ส่วนถ้าเกิดว่าเจอมอนมาเป็นฝูงนะครับผมเราก็จะมีทางด้านของมังกรคู่ใจนะฮะคอยช่วยแดกเฮ้ยไม่ใช่คอยช่วยกัดนะครับผมทางด้านของมอนที่เป็นหมู่บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ และผมคิดว่าไอ้สกิลยิง damage ก้อน ยิงมอนเกนกิอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมอนหลาย ๆ ตัวซ้อนกันยืนอยู่ตรงใกล้ ๆ กันนะครับผมอาจจะโดนพร้อม ๆ กันไปหมดเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถรวบมาได้ จะเป็นอย่างที่ผมว่าไม่ก็รอดูกันอีกทีตอนตัวเข้าครับผมบอกเลยถ้าเกิดว่ารวบให้มาอยู่รวมกันและสามารถยิงโดน damage บอลเกงกิทีเดียวพร้อม ๆ กันได้นี่มอนไปหวันหมดชัวร์ๆครับโดนทีน่าจะกลับบ้านเก่ารอเกิดบ่อแน่นอนครับส่วนทางด้านของทีมที่พี่แกน่าจะเล่นเก่งก็ได้แก่ทีมเผาไหม้ที่จะสามารถการันตีได้ว่าพี่คณิสจะได้เก็บ stack เร็วขึ้นชัวร์ๆแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือทีมเบอร์เจียนทีมที่น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นมะเฟืองเบอร์เจียนที่ไม่มีตัว 5 ดาวดีๆ มาเป็นตัวคอนานแล้วนะครับและแน่นอนครับด้วยความที่เป็นเบอร์เจียน การที่เราจะทำมะเฟือง มันจะต้องมีตัวน้ำและถ้าเกิดว่าตำแหน่งน้ำเป็นเทพน้ำบอกเลยว่าจะ boost damage ของพี่คินิสไปได้เยอะถึงขนาดไหน น่าจับตารอชมดูจริงๆ และอีกทีมหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่ผมคิดว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เก็บ stack เยอะอะไร ก็ยังคงสามารถเล่นได้ครับผม นั่นก็คือทีมบุกราวบิบอาชแพ้ชายเป็นทีมยอดฮิตของตัวไม้หลาย ๆ ตัวนะครับอาจจะเล่นได้ไม่ดีที่สุดแต่คิดว่าน่าจะเล่นได้ครับผมสำหรับใครที่ชอบไม้ไฟฟ้า และสำหรับวิธีการเล่นก็สไตล์ตัว DPS ทั่วไปครับมาถึงก็ set up ulti ของตัวเพื่อนให้หมดครับผมไม่ว่าจะเป็นการบุ้งการ buff อะไรนะฮะทำให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็กดมาที่พี่คินิสกดมาถึงปุ๊บให้กดสกิล ulti เลยครับและหลังจากนั้นกดสกิลธาตุเกี่ยวเชือกที่มอนแล้วก็ตีปกติไว้จนกว่า stack เต็มพอ stack เต็มปุ๊บกด E ปาบองกังกิแล้วก็วนตีปกติใหม่จน stack เต็มแล้วกด E แล้วก็วนตีใหม่จน stack เต็มแล้วก็กด E อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามอนจะตายครับประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นพี่คินิสก็ไม่น่าจะยาก แต่ว่านั่นแหละเรื่อง damage เป้าเดี่ยวกับมังกรที่คอยช่วยทำ AOE จะดีขนาดไหนรอดูตอนตัวเข้าเซิร์ฟจริงกันแล้วกันครับทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่าครับ กลุ่มดาวที่ 1 หลังจากที่ใช้สกิลธาตุจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น และได้ความแรงคิฟรีของสกิลบอลเกงจิไอที่มันแรงบ้าๆอยู่อันเดียวนะครับเพิ่มขึ้น 90% กูจะบ้านะครับผมแค่ C1 ก็แจกความแรงคิมากกว่าใส่หมวก 1 ชิ้นอีก เอาเรื่องเกิน กลุ่มดาวที่ 2 เมื่อใช้สกิลธาตุโจมตีโดนมอน ซึ่งทุกการโจมตีของพี่แกตอนที่โหนเชือกอยู่นั้นนับว่าเป็นสกิลธาตุทั้งหมดครับและกลุ่มดาวนี้ทำให้มอนที่โดนสกิลธาตุของพี่คินิสโจมตี จะโดนลดต้านทานไม้ลงฟรี 30%และทำให้การโจมตีของไอบอลเกงจินั่นอีกแล้วกว้างขึ้นอีกทำให้เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันจะโดนมอนแค่ตัวเดียวหรือเปล่า รอบนี้การันตีว่าเป็น AOE ชัวร์ๆครับผมบอกเลยนอกจากแรงชิบหายแล้วก็ยังจะแรงเป็นหมู่อีกครับกลุ่มดาวนี้นี่พี่แกจะใจดีกันหรือเปล่ากลุ่มดาวดีๆแบบนี้อยู่ที่ต้นๆกันหมดเลย และยังไม่พอครับผมกลุ่มดาวนี้ยังแถมฟรี ตัวคูณบอลเกงจิเพิ่มให้อีก 100% บ้าบอจัดๆกลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุกลุ่มดาวที่ 4 ตอนที่อยู่ในโหมดสกิลธาตุจะคืนพลังงานให้กับ ulti ของพี่คินิสฟรีกลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิล ulti และกลุ่มดาวที่ 6 ไอ้เจ้าบอลเกงกิอีกแล้วครับยังไม่จบ C นี้จะทำให้มันเด้งไปเด้งมาได้ 1 ครั้งก่อนที่มันจะหายไปด้วยครับถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงฟองน้ำของซิกวิงที่มันเด้งไปเด้งมาได้แต่ของพี่คินิสจะเด้งไปได้แค่ทีเดียวและยังไม่พอครับยังมีตัวคูณเพิ่มเข้าไปอีก 700% ของพลังโจมตีบอกเลยว่ากลุ่มดาวแต่ละอันของพี่แกเนี่ยเหมือนโกดมอนมาครับผมเอาละสำหรับกลุ่มดาวถ้าเกิดว่าใครสนใจบอกเลยว่า C2 โคตรคุ้มครับ C1 ก็ได้ความแรงคิฟรีถึง 90% ส่วน C อื่นๆก็แล้วแต่อวยเลยครับและเหมือนเดิมครับผมด้วยความที่ตัวคูณพี่แกแรงขนาดนี้ผมว่าแค่ C0 ก็รับจบทุกคอนเทนต์แล้วครับสรุปนะครับผมพี่คินิสหรือว่าพี่พีเสดิร์ดของเราเนี่ยเป็นตัวละคร DPS ธาตุไม้ที่ดูทรงแล้วน่าจะเก่งอีกตัวหนึ่งเลยครับผมแค่อ่านสกิลนี่ก็คือแบบพี่แกจะเอา damage แรงไปไหนครับผมเอาละทีนี้ก็มาดูกันครับว่าตอนเข้าจริงเนี่ยจะสู้พี่แต้มได้หรือเปล่าหรือว่าจะพอๆกับพี่แต้มอาจจะเป็นพี่แต้ม2ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตัวไม้ตัวใหม่พี่คิริสพี่พีเสดิร์ดคนนี้และแน่นอนครับพี่แกมาเพิ่มทีมเบอร์เจียนทีมเผาไหม้ให้ดูแบบน่าเล่นขึ้นมากๆด้วยตัวคูณของพี่แกทรงเป็นตัวเปิด meta ทีมเผาไหม้กับทีมเบอร์เจียนจัดๆเอาแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบพี่แกก็อย่าลืมเปิดฟังเพลงพี่แกด้วยนะครับผม
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสัง
แต่ถ้าเกิดว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกเมื่อยผมขอแนะนำ TT Racing ครับผมร้านนี้ร้านขายเก้าอี้คุณภาพที่มีเก้าอี้คุณหลากหลายมากในการที่จะเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ที่มีทางด้านของเก้าอี้ลายวันพีซไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูฟี่ชอปเปอร์นามิบอกเลยว่าลายน่ารักน่ารักเยอะมากๆรวมไปถึงรูปแบบอื่นอีกก็มีมากมายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมอยากเห็นด้วยตาของตัวเองแบบชัดๆว่ามีลายอะไรบ้างก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ Shopee ทางด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยครับก็ขอฝากกันด้วยครับผมคิดถึงเก้าอี้คิดถึง TT Racing สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์นะครับผมเป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นแถมได้ของชำร่วยที่กำลังหาจัดทำส่งอยู่นะครับก็สามารถจัดราคาอื่นกันได้แล้วก็ขอขอบคุณมูจิน่าเป่าตุงในตำนานคุณฟ้าคุณโกซ่าคุณน้องชาขอขอบคุณมากๆครับรวมไปถึงมูจิน่าเจ้าสัวนะครับคนแรกของช่องนะครับคุณสมรนะครับขอขอบคุณมากๆจริงๆและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมูจิน่าดูไบคุณรวิทย์และคุณบังก้าครับขอขอบคุณมากๆเหมือนกันและก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับคุณบังก้าแล้วก็คุณสมรนะครับที่รุมกันแจก member กระจายฝูงมูจิน่าให้เยอะกันขนาดนี้แล้วก็รวมไปถึงคุณฟ้าด้วยครับผมที่ support มาจนถึงวันนี้นะครับทำให้ช่องเราเติบโตนะฮะและก็สุดท้ายครับผมรวมไปถึงทุกๆคนนะฮะผมที่สมัคร member เข้ามาไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าทุกซนหรือว่ามูจิน่ามู่ทู่นะครับแล้วก็หลายๆคนที่คอยดูคลิปของผมแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมหรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกๆอย่างทุกการกระทำนะครับผมล้วนเป็นส่วนช่วยทำให้ช่องของเราเติบโตได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผมและสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ